แม่เฒ่าบุญอายุจักปีแล้วแม่เฒ่า
สิบกว่าปีเลย
ฮะ
สิบ
สิบบ่ แม่นบ่จื้อบ่จื้ออายุเจ้าของแล้วแม่เฒ่า
เอาบ่จื้อกะเพิ่นเว้าอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะกับสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยกะมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะมาอยู่ที่บ้านโคกป่าหวายเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กะพอดีว่าอ่ามาหาอ่าครอบครัวของน้องมิกเพิ่นนั่นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะพอดีว่าหลังจากที่ว่าอ่ารอบ่แสนเพิ่นทายงานอยู่เนาะพ่อพี่น้องก็มีแม่เฒ่าคนหนึงเนาะอ่าเพิ่นย่างมาว่าขอความช่วยเหลือแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าแต่ตอนนี้ก็อยู่ตามอ่า ทงไห้ทงนาสิเด้อเนาะพ่อพี่น้อง มาอยู่ที่บ้านโคกประวายเนาะกามีแม่เฒ่าอ่าจักเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาโอรมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออเสียงก็มีสาวบุญเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย โดยแม่เฒ่าสบายดี สบายดีแม่เฒ่าสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะพ่อ
เออ
โดย
พี่น้อง
ก็มานำกันกับบ่าวต้าคือ
เออ
เจ้าเจ้า
เก่าเนาะมื้อนี้ก็ได้
เด้อ
ก็พอดี
สาธุลูกเอ้ย
พอดีบอต้าเองก็
เออ
เนาะอ่ามาหากับอ่าครอบครัวน้องมิกเพิ่น
เออเออเออ
อ๋อโดยโดยโดย
เออ มา
โดย
อันนี้ลูกหลานนี่แล้วว่าสูอันนั้นกูนี่กูว่าว่ะ
โดยแล้วก็ อ่าแม่ตู้เพิ่นก็มาลิ้นน้ำ
ถูกยาก
เป็น
เนาะโดย
เป็นจังไดแม่เฒ่าคือว่าทุกข์ยากเป็นจังไดแบบว่าอ่าแม่เฒ่า
บ่มีหยังนี่แหละ
บ่แม่เฒ่าชื่อว่าจังไดแม่เฒ่า
มีเท่าบุญ
โอ
แม่แม่เฒ่าบุญ
้
เออผัวก็มีตายเลย
บ่ โอ
พอเท่ามีผัว้ก็
อายุจักปีแล้วแม่เฒ่า
โอ้ย ห้าสิบกว่าเลยห้าสิบปลายกว่าเลย
อื
อ่าสิปลายกลัวแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ม ห้าสิบปลายกว่าแล้วเนาะ
เออสิว่าในไรสัก
เอ่ออยู่กับไผแต่ปัจจุบันนี้กูมื้อนี้
อยู่กับลูกสาวก็เมื่อเห็นผัวมันมาแล้วก็บ่มีไผ
เอา
กับร้านน้อยๆเห็นนี่
อืม
เจ้าเจ้าเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าบ่าวจิตเองก็ยัง
กับว่าหน้าน้อยๆเห็นนี่
บ่ฮู้จักฮอดชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะแล้วก็บ่ฮู้จัก
บ่เคยเนาะ
เออบ่เคย
ดอก อ่ากกปลายสาเหตุเพิ่น
เออ
แม่น
เป็นจังได
เออเออเออ
แม่นแม่น
เนาะแล้วก็สิให้โอ้ให้ล้มเนาะอ่ากับอ่าบ่าวจิตเพิ่นเนาะ
เออ หนึ่ง
โดย
อ่าให้
เออ
โดยโดย
บ่าวจิตเพิ่นถามเนาะบ่าวจิต
ทูลูก
โดยโดย
เจ้า
คำมัน
อ่าเดี๋ยวบ่จิสิเปลี่ยนมุมกล้องเนาะ
เจ้า โดยเนาะ
เออเออ
พี่น้องเนาะ
สบายดี
เออเออ
โดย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 
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยก็คือแม่เฒ่าบุญเนาะ
เออ
แม่เฒ่าบุญอายุจักปีแล้วแม่เฒ่า
สิบกว่าปีเลย
ฮะ
สิบ
สิบบ่ แม่นบ่จื้อบ่จื้ออายุเจ้าของแล้วแม่เฒ่า
เอาบ่จื้อกะเพิ่นเว้าอยู่ตะกี้
เออ หืม เป็นจังได
มาเนาะ
อายุสิบปี
บ่จื้อ มันกลัวแล้วสิบปีเนาะ
โอ้ฮ่าจงใจบ่จื้อเด้อซะเนาะบ่จื้อบ่จื้อ
เนาะมาตะ ตะกี้ก็สิบกว่าปีเลย
อืมเป็นจังไดคือว่าย่างลัดทงลัดท่ามาแท้แม่บ่คือว่า
บ่จื้อเลย หลานมานี่นะแบกพื้นเมื่อฮะ
แม่นแม่นแม่น บ่
มาฮะผม
ลัดมาแบบใดแบบใดแบบคืออ่า
หลานมาให้ลูก สภาพดอกบ่มีทุกอย่าง
โอ้โดยโดยก็มีทีมงานเข้าไปอ่าสัมภาษณ์แล้วบ่
ก็ภาพตะกี้อันว่าบักไปสั่งมันนี่
โอ้ไอ้ยาวเนาะไอ้ยาว
นี่เอาเมีย
โดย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 อ่าเป็นจังไดอ่าอยู่กันจักคนอยู่เฮือนน่ะแม่
มีเหรอ ชี้
อยู่สี่คนบ่
ชี้ชัก
สี่คนกับไผ
สามคนหนึ่งห่างกับหลานผู้หนึ่งห่างกับแม่นี่ห่างกับลูกผู้หนึ่งห่าง
บ่ โอ้
เอาชี้
ลูกไผลูกไม่เท่านี้
ลูกไม่เท่านี่บักหลา
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายก็ไม่เห็นช่างนี่คือหลานนี่
โอ้ ประมาณสำไรประมาณสำไรผู้ชายนะ
ใหญ่เติบมันจะเป็นบ่าวเนี่ย
ผู้ชายน่ะเป็นบ่าว
อืม
ผู้หญิงได้สะ
มันยิ่งก็เป็นชาวคือซ้ำลูกหลานนี่แล้วจนเมื่อ้เฮือนผัวมันรักชัย
โอ
กลับมาหาแม่อีก
โอ
เห็นได้ได้สะ
้ โดย
ว่าผัวกินมากินกาวกับป้าอันนี้
พระบ่คือ
บ่ได้มาป้า
โอ
ผัว้ให้มาผัวไล่มาเลย้
โอ โดยโดยโดย
เออ แล้วก็มาให้มาหาแม่คือเก้าถูกยากอะ
โอ้
เห็นได้สะ
โดยแม่มีลูกจักคนไหม
ห้าคนบทมวล
ห้าคนบ่
อืม ห้าคน
อืมได้ไปทางไหนเบิดจ้ะคือว่า
ไปทางไหนเขาไปเบิดเลยเอาลูกเอาเมียเบิดเลยเขาไปอยู่นำ
โอ้ โดยโดย
ผู้ชายสี่ทั้งหมอหลานนี่เด็ก ผู้หนึ่งก็เมืองชนพุ่นเอาเมียเอาเมืองชนพุ่น
เอาเมียอยู่เมืองชนพุ่นบ่
บ่จ้างคนเมืองชนผู้เจ้าแม่
โอ้โดยโดย
จะอยู่ใช่ เมืองชน
ก็คือตอนนี้เนาะก็คือแม่น่ะอยู่นำกันอ่าสี่คนเนาะ
เออ
แม่
ห้าสิบตะกี้ห้า
บ่อยู่อันน่ะเฮือนเดี๋ยวนี้เป็นจังได๋เฮือนเดี๋ยวนี้แม่เฮือนแม่เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้
ห้าสิบปลาย เพื่อนมาอยากว่านะปุ๊กใช้ขี้ดินได้สิ
บ่ โอ้เฮือนไผปลูกดี
แล้ว ปุ๊กแล้วก็เอาไม้แป้นปูกาดกาดไปชิ้นแล้วมันหักหักลงเบิดเลยได้
ฮะ โอ้ซ้ำบ่เฮือน
ว่าสิเฮ็ดตั้มมาสิบ่วะเพื่อนหลานนี่บ่
บ่ซ้ำบ่เฮือนหนังน่ะ ซ้ำบ่เฮือนหนังน่ะ
เออสองห้องมันก็บ่ใหญ่แล้วสองห้องมันของมันมันหากันเฮ็ดนี้อันของหลาน
โอ้ อืม
สองห้องก็บ่ได้ใหญ่แล้ว
โดยโดย
สองห้องเฮ้ยบ่ เอาหลังชี้ขังเอาน่ะ
โดยเนาะพ่อ
กับพาไม่เหี้ยบ่พอน่ะ
โอ
บ่มีเงินซื้อใส่
้
พาเฮือนเก่ามั่งลงปวกสิแตกบ่ได้ลูก แล้วก็เดี๋ยวนี้นอนนกนอนปวกจ้าจ้าจ้าอยู่น้ำใหม่ฮะ
หึ บ่
เออ
เป็นจังได๋ซะเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาให้หน้าตะกร้าอ่าลำแล้วแล้วบ่
บ่มี
ฮะ
บ่แม่นสิได้เห็นนะ
บ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่มีนะ
กินข้าวใช้ซะบ่เฮ็ดนา
เอาสิกินแท้ขอกิน
ขอกินบ่เดี๋ยวนี้
เออ
อ๋อ
ขอกินกับลูกไปลำหน้าหนึ่งหน่อยก็ไปขอกินชื่อข้าวปองข้าวแปงกินข้าวโล
เดี๋ยวนี้ยังขออยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็ขอ
โอ
บ่มี
้
ถึงว่าว่าลานนี่หุงกับเจ้าน้อยสู่กินนี่กูว่าตัวรอมาผมอ่ะ
เออ
มันตักลงมาสู่กินเลย
เป็นจังได๋ซะกินได้ข้าวมื้อนี้
กินเลย
กับหยังมื้อนี้
กินแกงหน่อไม้น้ำหลานนี่แหละ
อืมโดย
เพิ่นหุงกับเจ้าลงมาสู่กิน
หุงข้าวเจ้าเนาะอืม
อืมมาแต่แบกพื้นน่ะ หุงกับเจ้าชมอันลูกมาให้แล้วเพิ่นน่ะแม่เพิ่นว่า
โอ้
บ่มีว่ะ
โดยโดย เป็นจังได๋ซะแบบอ่าลูกสาวหรือว่าลูกชายที่ว่าอยู่เฮือนอยู่นำเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เดี๋ยวนี้
ก็แหละสิเฮ็ดหยัง
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่
เฮ็ดหยังประจำนาจ้างก็บ่มีผู้จ้างฮะ
โอ
มั้นแดด
มันแน่เนาะ
บ่มีผู้ไปบ่มีนะ
อืมอยากให้ไปดำนาช่วยลูกเด้เนาะ
อืม
โอ้ลูก
ไปรำก็ได้เห็นแล้ว
โนฟังเบิ่งกับฝนตกบัดนี้อยากจ้างเด้ซะเนาะ
ถ้าฝนตกมันจักมันก็ไปดำแหละ
โอ้ โดยโดย
มาจ้างหาชิปด้วย
อืม
มื้อนั้นไปหน้าผู้บ้านเล่นก็พอได้ชื่อข้าวปองกิน
โดยโดยโดย
เห็นไหมสะ
ก็คือว่าเนาะพอพี่น้องก็เห็นทั้งแม่เฒ่าเพิ่นอ่าย่างมาเนาะย่างมาตามอ่าลัดธงมาพี่น้องเอ้ยลัดธงมาเนาะก็เห็นกับทีมงานของพวกเฮานี่แหละเห็นมาอ่าเพิ่นเห็น
เออ เออ เออย่างมาเนี่ย เออรับทงมา เออ
อ่ามาเฮือนของน้องมิกเนาะพี่น้อง
เออมาเห็นเพื่อนหลานแล้วเพื่อนน้องมี
อ่าเพิ่นก็ว่าขอความช่วยเหลือแน่ขอความช่วยเหลือแบบใดแม่ฮะ
เรียกแบบไหนแล้วอย่างก็บ่มีเนาะ
ฮะ มันยังบ่มี
คือคือลูกคือหลานเนี่ยบ่มี
บ่
ไปจังกินก็บ่มีเป็นหนอกเป็นนัวก็ลงเทือก็บ่มี
อื
ไปทำก็ได้
มโดยโดยโดย
เกลือก็ได้
เป็นจะได้อยู่เฮือนอยู่ชาตินี่อ่า ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่มีจักดีเลยบ่เดี๋ยว
มีพอกินนะชื่อข้าวปองลำน้อยนี่แหละลำชิบลำเช้านี่แหละบ่มี
อื ม โดยพี่น้อง
เงินลูกไปลำนา
ก็บ่
ก็บ่มี
อืม โดยก็
เห็นไหมสะ
โดยโดย
ดูบ่มี
โดย ก็
บ่ได้เฮ็ดไม่ใช่
จุดประสงค์เดี๋ยวนี้คืออยากได้ข้าวบ่แม่อยากกินข้าวบ่
น้ำน่องน้ำนุ่งก็บ่มี เขาก็กินเงินกับคันลูกให้ใช้ก็ใช้ลำแสนลำไหลก็
อื ม อื
มันบ่มีข้าวอยากกินข้าวเนี่ยบ่มี
ม อืม
กินข้าวกินยังก็กินแหละเป็นกระปูกระปลาก็คำลูกคือเทนก็
โอ
ของอยู่ของกินก็
้ โดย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 
<laughs> มันบ่มี
ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเรา
คือลูกหลาน อาตาชูกุนนี่กูว่าลูกหลานว่า
อืม ก็เป็นอ่าหมู่บ้านเดียวกับอ่าบ่าวต้าเพิ่นเนาะ
อืม
แม่นพี่น้องก็
เป็นภาษาเนี่ย
อ่าบ่าวต้าเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าครอบครัวของแม่เฒ่านี่ก็อ่าทุกข์ยากอยู่เนาะ
เออ
แต่ก็ลูกว่า
ดอกน้ำเพิ่นกูว่าเพิ่น
อ่า โดย <laughs> ลูกก็บ่ได้มือเฮือนได้แม่เอ้ย
เออบ่เมื่อก็บ่เมื่อเด้
ก็ แม่นพอดีว่ามันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ก็อ่าทางบ่าวต้าเพิ่นก็บอกว่า
ถ้าแม่นว่านั่นก็
แม่นแม่น
ไหลเทื่อเพิ่นแหละมือเทือน่ว่าบ่ตาว่า
แม น ทางบ่าวต้าเพิ่นก็บอกว่าทางครอบครัวของแม่เฒ่านี่ก็อ่า
เออ
อ่าพอสมควรอยู่แม่นบ่ คือได้ยินอืม
สมควรช่างบ่มีไปช่าง
บ่
จักสิสมควรหยัง
มีสมาชิกหลายติอยู่อยู่เฮือนน่ะติมีปวกมีอยู่ซั่งติ
เชื่อสิขาดกัน มือแต่หมู่เอาให้
ฮะ
เชื่อสินนุ่งมุ้ยแต่หมู่เอาให้หมู่ทาน
บ่
อื้อ
เชื่อหมู่เอาให้บ่ซั่น
อื้อ
โอ
มีแต่ห้มู่เอาให้สินเชื่อก็บ่มีเงินซื้อ
ดีเลยมีคนเอาให้เนาะ
อ่าผู้ใดคิดบ่มีคือลูกหลานได้สิเขาก็ให้สิได้
อื
นี่ซะ
ม
เมนุนเด้มันมาหาเงินจากบ่เมนุนเมียจันกีฮะ
บ่จักแท้บ่จัก โอ้
มันก็ฮุบมาให้นุ่งสินเสือก มาปะไม่เฒ่านี่บ่มี
โดยๆแล้วลูกเต้าเด้อซะคือว่าหลายคนแท้
ลูกเต้าเขาก็บ่เอามาให้จักเทื่อ
โอ้เพิ่นก็เพิ่นก็บ่มีเนาะว่าซั่นก็เนาะครอบครัวไผครอบครัวลาว
บ่มีเขาไปซื้อให้จักเทื่อ เออเขาก็ลูกหลานเขาลูกเขาเขาอ่ะ
อืมๆ
หานมื้อแน่สิแห้งอยู่ฝนว่าแต่ฝนบ่ตก
โดยโดยอ่าใกล้ได้แล้วเนาะพ่อพี่น้องอ่าผ้าหลังตึงๆๆตั้งมาแล้วเนาะ
หน้าก็หลาย หน้าปหกลำตานี่มันมันจะได้ไปเฮ็ดเท่าไรปีละ
โอ้
บ่ไปชักพวก
โดยเป็นจังได๋เฮือนซานลานเป็น
มันทานมันเป็นก็หากพวกกินยุบๆบอกอยู่
ปวกบ่
เออ
คือให้มันกิน
เอามันกินบ่จักมันกินไม่ก้าวลงตะเฮือนมันหักเฮ็ดแบบนี้ตะกี้
โอ
มานี่เลย
้
ลูกก็บ่มาเว้ยสิมาเบิดนี่วะ มาก็สิเฮ็ดได้ได้แม่พวกน้อยอยู่คืออีมินี่วะ
อืม อืม
ไล่วะ หาไม้เห็ดได้วะ
โดยโดย
บ่มีไม้วะ
อืม
ชวนลูกไปหาตัดไม้กลมมาเห็ดคืออีมินี่วะ
โอ
พวก้กินเมื่อเลย อันก็ซ้ำไม้กลมเล็บตีใส่ชื่อน้ำใสกะ
โอ้
ไอ้น้องเห็นให้ตะกี้พวก
โดยโดยโดย
โอ้ย
ก็คือสีแนวนี้เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องกระทั่งแม่เฒ่าเพิ่นก็อ่ามานั่งโอ้ลมกันอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาได้พี่น้องเอ้ย
เขาว่า อืม อืม
ก็ อ่าทางครอบครัวของเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าอ่าเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
เรื่องข้าวน้ำซ้ำปลานี่ก็ขาดแคลนขาดเขินเนาะ
บ่มีว่าถูกทุกข์ยากก็อยู่ ทางก็ได้
อ่า ลูกสิช่วยแม่เฒ่าได้จังไดเด้บัดนี้เนาะช่วยในใดเด้แม่เฒ่าเนาะ
ลูกก็บ่ได้ จักแลซอยนั่นใดก็เอาแต่ลูกคือเห็นแหล้ว
หึ <laughs> โดยก็เห็นแล้วก็อ่าเห็นใจอยู่เนาะแม่เฒ่าเนาะเห็นใจอยู่
บ่มี มีหยังก็ได้ เออ เฮ็ดได้ซะ โอ้ยคันจักน้ำลูกหน้าลูกมีน้ำที่ให้ลูกไปรามช่อยพุ่นบ่มี
โอ้พุ่นแน่เด้อเดี๋ยวสิอ่ามีน้ำมีในเนาะอ่าสิส่งข่าวส่งข่าวเด้อแม่เด้อเนาะ
อืม
อ่ามีลูกมีหลานอยู่เลยติแต่ว่า
ลูกผู้หนึงนั่นแหละแม่มีแต่เอาหลานอยู่เฮือนเด้นี่น้อยคือเขานี่แหละซ้ำลูกอีพงนี่แหละ
อื
น่ะซ้ำลูกน้อยมันน่ะ
ม
ก็บ่ได้กินหยังเลยหลังเตือก็จ้ำเกลือ
โอ
อ้ยู่เฮือนก็ จ้อยพร้อมเขาแล้วบัดนี้บ่มี
โดยโดยโดย
บ่ได้กิน
เฮ็ดหยังได้ซะมื้อนี้บ่แม่เฒ่า
มื้อนี้
โดยโดย
มื้อนี้นั่นไปเอาพื้นมื้อนี้
ไปเอาพื้นบ่
สองเทื่อไปเอาพื้นมื้อนี้ บ่มีพื้นดัง
โอ้
เทื่อหนึ่งมานั่งกินข้าวน้ำลานเอาดอนนี้ เทื่อหนึ่งหันบ่ไปหาสอนบ่ได้ มาแวะเอาหันดอนบนเขาทางฮะ
อืม
แบกเมื่อหัน แบกเมื่อปะมาหัน
โอ
แล้วบัด้ ละผู้น้องมาว่าน่ะเพิ่นมาเด้เนี่ยไปไม่ไปเบิ่งเขานะ
โอ
แล้วก็ย่างมานี้ฮะ
้ โดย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 
เออเออ แม่กะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
พี่ก็เจ็บตาบ่เห็นหุ่งน้ำตาออกว่าอยู่
อืมเป็นจังได๋ซะอ่าสุขภาพเดี๋ยวนี้เป็นจังได
จะเพาะขึ้น
เป็นกระเพาะอีกบ่เดี๋ยวนี้
เออ จะเพาะขึ้น
บ่แม่นอดข้าวอดน้ำบ่จักบ่อด
บ่ได้อดเข่าแล้ว
ฮะ บ่
จะเพาะขึ้นแล้วก็ ห้อนน้ำลายเหยโจ โจกแล้วบัด
โอ้โห
บ่มีเงินซื้อยากิน
บ่เดี๋ยวนี้ไข้แน่บ่เดี๋ยวนี้
ยา ยาน้ำขาวฮะยา
อืมอินดิซินบ่
ยากิน ยาน้ำขาวธาตุขาวธาตุเขียวนะ
โอ้
กินนะคือลงแน่สิได้
โดยโดยโดย เป็นจังได๋ไข้แน่บ่เดี๋ยวนี้ไข้แน่แล้ว
อืม ใครนี่ บอกหันก็กินยาชิ้นอมบ่อยบัดนอน เปื่อยลงเองมัน อมยา
อืม
จะเพาะขึ้นแห้ง จะเพาะประดงเลยหัวหัวเข้าไข่อยู่เรื่อย นี่เบื้องนี่ มันเถื่อกับเบื้องนี้
โอ
จะเนี่ยใดเนี่ยหนึ่งกินพิษ
้
กินน้ำไม่ เบื่อจะไข่จะคิ้วบ่ได้อย่างนี้
โหสิไข้กินบ่ได้เนาะ
บ่ได้พิษ
อืม
ชื่อว่าเครื่องรองกินบ่ได้ละ
อ่า โดยโดยโดย
แม่นะ
ก็คือสิประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ย
คือกินเล็กหน่อยชื่อกับคือเครื่องบัตทูลูกชื่อลำโตลำใด
อืม อื
อย่า
ม
กินบ่ได้ลูกบ่ให้กินนี่นี่แหละ
โดยโดยโดย
เป็นหมากไม้หมากตอกให้ชูกินได้
โดย ก็พี่น้องอ่าก็สิฮู้แม่เฒ่าอยู่บ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เออ
ก็คือทางนี้ก็คือทาง
สู้อยู่แล้วก็จะ
อ่ามีอ้ายยาวเนาะพี่น้องเนาะอ้ายยาว
ตะกี้
อ่าเพิ่นก็มาสัมภาษณ์แล้วพี่น้องเอ้ย
เพื่อ เพิ่นว่า
ก็ตั้งแต่ล้นพุ่นแหละเนาะ
เอาเมียได้
อืม
ว่าเพิ่น
ก็ทางอ้ายเพิ่นก็อ่ามาแต่ล้นผู้ใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เป็นจังไดแม่ก็ยังบ่ทันได้รับการช่วยเหลือบ่ อ่าทางอ้ายเพิ่นมาสัมภาษณ์ตอนนั้นก็ยังบ่ทันโอ้โดยโดยโดย
บ่บ่มี บ่มีหยัง
ก็ คือว่าเนาะพ่อพี่น้องก็สุดนั่นกับอ่าตั้งแต่รุ่นเนี่ยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยแต่เสียดายแล้วนะ
อืมตั้งแต่หลายแล้วพี่น้องก็ตอนนั้นก็
ใจชาวบนจนส่งเชื่อมาให้แล้วก็เลยเราไปหาเงินเลยยังแต่แม่เรา
โดยโดยโดย โดย โดยเป็นจังได๋ซะเจ้าของเนี่ยนี่คิดว่าเจ้าของลำบากอีหลีบ่
บ่ได้ บ่ได้เลยฮะ จะลำบากบ่ลำบากแล้วเพิ่นบ่เห็นมาให้
บ่อ่าแม่คิด
มันโลดไปถามล่ะ
แม่คิดเดี๋ยวนี้ แม่คิดว่าเจ้าของลำบากแฮงบ่เด่น
ลำบากแห้งบ่มีถูกยากพออยู่
บ่ เออ
ผัวตายไปแล้วก็ยังแบบที่อยู่คือเก่าอยู่
บ่ อื
บ่มีหยัง
มเพิ่นแบบเพิ่นเสียได้จักปีแล้ว
หกปีค่าเดียวนี่
โอ
น้อง้เสียน้ำลังนี่น้องเพิ่นนี่
โดยโดยจังใดก็
น้องเคยเพิ่น
อ่าเสียใจนำเด้อแม่เฒ่าเด้อเนาะ
เออ เสียน้ำหลังก็มันยังไรได้สองสามปีเลย
อืม
หาหกปีค่าเดียวนี่ ว่า หกปีค่าเดียวนี่แล้วเราเสียพอกัน
โดยโดยโดย
พอทำมีเลย
โดยโดย
ตะกี้
อ่าซะคือสิประมาณนี้เด้อสิเด้อแม่เฒ่าเด้อเนาะ
อืม
ก็อ่าทางแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ
แม่ก็แม่ทาบุญ
โดย
ตัวเองก็
โดยทั้งทั้งแม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทั้งแม่เฒ่าบุญนี่ก็เพิ่นว่า
<laughs> เออ เออ
อ่าครอบครัวของอ่าแม่เฒ่าเองเนาะก็ลำบากพอสมควรแล้วเนาะอ่าจึงอยากอ่าขอความช่วยเหลือแม่นบ่แม่เฒ่า
อืม อืม
อยากให้อ่าเป็นจังไดอยากให้ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นช่วยเหลือหยังแหน่
จะช่วยเรือเพียงยังก็บ่มีขึ้นเบิ่งเว้าอยู่
มันยังบ่มี
ข้าวน้ำกินก็บ่มีน้ำนี่ยังพอได้กินอยู่น้ำสาง
โอ้ บ่น้ำสร้างบ่
น้ำสางทางตะกี้พวก
บ่กินน้ำสร้างเดี๋ยวนี้
เออกินน้ำสาง
อืม
น้ำพ้น
น้ำฝนกินน้ำสร้างน้ำฝน
ตรงไว้เอออันเดียว
อ่าเรื่องข้าวได้ซะ
เขามันบ่มี
เรื่องข้าวก็บ่มีเนาะก็คืออยากให้ทั้ง
เรื่องเทื่อก็ไปทางหน้าน้องก็ขอน้ำน้องมากิน
โดยก็คืออยากให้ทั้งอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นช่วยเรื่องข้าวเรื่องน้ำแน่แม่นบ่
อืม
อ๋อสิได้พี่น้องเอ้ย
ไปหน้าน้องไปหากระชีก่อนนี่ขอน้ำน้องมาหุง
โดยอันนี้คือความอ่าเดือดร้อนเนาะของครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็คือความอ่าต้องการพี่น้องเอ้ยของครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นนี่แหละอ่าที่ว่าอยู่ไปแต่ละมื้อก็อ่าข้าวก็บ่ค่อยมีเนาะแม่เนาะมีแต่ไปหาขอกินเนาะ
อืม บ่มีแล้วไปขอกินน้ำหมู
แม่นได้พี่น้องเอ้ย
น้ำหมูบ่ให้กินก็บ่ได้กิน
แม่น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 
บ่ของผักก็จักสิหาไปสั่ง
โดยโดยโดยอ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้อเสยเด้อแม่เฒ่าเด้ออ่ะเดี๋ยวลูกก็คือสิได้ขอตัว
บ่มีไปสั่ง เออ
อ่าจบคลิปแล้วแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
อ่าก่อนสิจบคลิปเดี๋ยวลูกก็สิเอาเงินให้พ่อได้ซื้อหมากซื้อผู้เคี่ยวอยู่บ่หมากนะ
เคี่ยวแบบนี้เคี่ยวบ่มีแต่ก็บ่ได้เคี่ยวดู
บ่โอ้โดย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  ก็เป็นเงินของลูกเองเนี่ยเนาะก็อ่าบ่อ่าลูกก็บ่ได้หั่งบ่ได้มีเนาะบ่ได้ร่ำมาด้วยดอกเนาะอ่าแต่ก็อยากให้พี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินจำนวนสามพันกีบเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิให้เก็บไว้แล้วก็อ่าแม่ก็อวยชัยอวยพรให้ลูกนี่เด้อแม่เด้อเนาะ
เออ เออเออ อืม สาธุ <laughs> ให้ได้ให้รวยให้มีให้แม่ได้กินน้ำนี่
<laughs> โดย สา ธุเนาะพ่อพี่น้อง ก็ คือสิประมาณนี้เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องก็ทั้งอ่าแม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็อ่ามานั่งอยู่ตามคันไห้คันหน้าสิเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
อ่าเพิ่นก็เฮือนของเพิ่นก็อยู่คนละภาคพังนะพี่น้องเอ้ย
คนนี้คนภาคพังนี่
อ่าแม่นก็ไกลพอสมควรพี่น้อง
นี่ก็เฮือนหลานอยู่
แม่นแล้วก็อ่าทางแม่เฒ่าเพิ่นเนาะแล้วก็อ่ามาหากับทีมงานเนาะอ่าเพิ่นก็อยากขอความอ่าช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่แหละอ่าแม่เฒ่าเพิ่นบอกว่าอ่าลำบากเนาะอ่าแต่ละมื้อแต่ละวันก็มีแต่ว่าอ่าหาขอข้าวขอน้ำแล้วก็
พอกินทะเลบ่มีแม่ก็ทุกข์ยาก
แม่นฮอดยามดำไร่ดำนาเนาะแม่
ชื่อแหละก็อยู่
ฮอดยามดำไร่ดำนา
คนก็บ่ดำนา
แม่นก็คือไปรับจ้างเนาะแม่เนาะ
บ่ยาก
แม่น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  ก็อ่าตอนนี้ก็อ่ามันยังเลทอยู่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันมีใครจ้างหั้นนะ
แดดแล้ว บ่มี
ก็ทางแม่เพิ่นก็อ่าต้องได้แบบอ่าไปขอน้ำลูกน้ำดานกินแบบนี้หั้นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง
อืม
อ่าถ้าหากว่า
พอน้ำลูกน้ำหลานเนี่ยสิ เขาตั้งให้
โดย โดยถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าอยากช่วยเหลืออ่าครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิได้ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาเนาะพ่อพี่น้อง
ผู้ถ้วยผู้ใดผู้ถ้วยผู้ซอง
อ่าก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นก็สามารถอ่าติดต่อมาหาบ่จิตทางเฟซทางไลน์ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่จิตก็พร้อมเนาะอ่าสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยจังไดจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออมาลูกหลานตา
อ่าอยู่ดีมีแฮงในพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะบัดนี้ก็ได้
ชูเนาะจังว่า เจ้าก็มาเบิ่งกว่าป้าเอ้ยจังว่า
โดยโดยอ่าแม่เฒ่าเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ก็สิได้ขอตัวเมื่อก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อเนาะอ่าสบายดีเด้
เออสาธุอยู่ดีไม่แห้ง
อโดยโดยอ่าพี่น้องเอ้
แม่ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ย โดยสบายดีเด้
ลูกก็ให้อยู่ดีไม่แห้ง
อโดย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 ก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม